เผาให้แม่งเป็นปิ้งย่างเลยครับ ผมเฮ้ย ใช่ไหมปรับผมล่างก่อนบางที เฮ้ย โดน ควาย ควาย แหลกมากเลยนะครับเอาละครับก็จะชมกันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยรู้แล้วเสียงไมค์ก่อน ประมาณนี้ดีกว่า ไม่ต้องดังเกินไป นะครับ ก็จะมาเล่น Call of Duty Mobile กันนะครับ แค่นี้แหละเราไม่มีอะไรจะพูดแหละ หมดมุกแล้วพูดง่ายๆ ส่วนซีรีส์ FK วูไอเกมสักอย่างอ่ะขอปิดโปรเจกต์เพราะว่า โดนลิขสิทธิ์ <laughs> น่าจะโดนลิขสิทธิ์เรื่องไม่ภาพก็เสียงอ่ะ มันไม่มีทางโดนอย่างอื่นอ่ะนอกจากสองเรื่องเนี้ย นั่นมากกว่า เอาห่า อยู่ดีๆก็แหลกอยู่ดีๆก็ไม่แหลกอะไรของมันวะ อันนี้ไม่นอนกับเขาไม่ได้ อันนี้นอนกับเขาไม่ได้สักที โอ้ยไอ้เฮ้ยกูปรับไปยิงกันนั่นเหรอวะ แม่งอย่างยากเลย ก็ติยิงธรรมดาก็ยากอยู่แล้วดิปัญหา กูว่าแล้ว ไอ้ห่า กูว่าทำไมมึงไม่ยอมเล่นให้กู กูต้องเล่นแบบยิงเองกูก็ต้องเล่นแบบกดเอง แต่กูก็ไม่ถนัดไอ้ห่า เดี๋ยวเกมมันค้างเลยเนี่ยเกมมันค้างบ่อยมาก นะถ้าเกิดเราใช้สนับ450เดี๋ยวผม จะทิ้งรายละเอียดไว้นะครับว่าโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ อะไรใช้ชิปอะไรนะครับ แต่ยังไงเนาะแนะนำนะอย่าไปซื้อต่อจริง เล่นเกมก็กาก เราก็ต้องทำคลิปลงเนาะเราก็ต้องแบบ ทำคลิปไว้ก่อนถึงจะรู้ว่าต้นทุนเราน้อยก็ตาม น้อยน้อยต้นทุนเราก็ควรจะทำคลิปหนึ่งน้อย ตัดต่อก็ไม่ได้ตัดต่อบอกเลย ร้อย หมุน งอก งอก เผาให้แม่งเป็ดปิ้งย่างเลยสัส โอ้โห ผมมาก เฮ้ย ใช่ไหมปรับปุ่มล่างก่อนบางที เฮ้ยเออ โดนควาย ควาย ควายดีก็แล้ว นะครับที่อย่างหนึ่งเรามาบุก ไม่นั่งมองอะไรได้ยากมาก พอดี ไป ไป หลบ ยิงหนึ่ง โหเฮียดี ตรงนั้นกันที่หาย ร้อยแปด เรียบร้อยไม่รู้เลย ก็ยิงมั่วมั่วไปมาก็โดน ตอนที่ผมเล่น4 นิ้วเนาะแล้วปุ่มที่มันแบบ ไอ้แมปอะมันอยู่ล่างไปเนี่ย ที่เราอย่างเงี้ยมันอยู่ล่างไปเว้ยแล้วผมปรับ มันก็เลยแบบ ไอ้นั่นไปหน่อย โดนตรงรถพอดี เดี๋ยวผมก็ขอเวลาไปปรับใหม่อีกเรื่อง เวลาแบบโคตรเรือเลยนี่ เราก็เล่นเก่งอยู่นี่หว่าก็พอเล่นได้อยู่แหละแต่มือซ้ายมั่งแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา อาจจะงงว่าผมเล่นกี่นิ้วผมคิดว่าไม่ต้องรู้ดีกว่า <laughs> นะ แล้วก็ไม่ได้เปิดโปรบอยกันไม่ได้เปิดโปรนี่ เผื่อพวกมึงคิดว่ากูเปิดโปรกันนะครับ โอ้ยเหี้ย ฮ่าชีวิตปัญหาอะไรวะเนี่ยอ๋อไอ้ด่านแรก ด่านเริ่มต้นเลยด่านแบบคนมือใหม่ ก็คงจะใช้เทคนิคเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ <laughs> ออนไลน์ โอ้โหไอ้เหี้ยเกิดอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยเหี้ย ปืนอะไรที่กูใช้บ้างวะไอ้สัตว์จะไปใส่ช็อตกันเหรอ กูว่าแล้ว ช็อตกันอีกโคตรเกลียด แต่ว่าถ้ากูเป็นช็อตกันแบบไอ้นั่นอ่ะจะชอบแต่แบบนี้โคตรเกลียด เดี๋ยวยิงทีหนึ่งได้แค่50แต้มโคตรทุเรศ โหต้องถ้าเกิดใช้ปืนเนี้ยต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะ การยิงอะ พอยิงแบบ ไอ้ธรรมดาที่ใช้ยิงธรรมดาไม่ยาก ยากมาก มา ไอ้สัตว์ได้เวลาใช้ปืนธรรมดาเลยมามึงมามึงมา ใช้ปืนอย่างนี้จะรู้เลยว่าต้อง control ยาก ใช้ control ตั้งแต่ไหน ไปเป็นเกาะให้ เกาะให้เพื่อนสหาย เปลี่ยนไปใช้ปืนนี้ดีกว่าปืนนี้มี scope ดี แต่อีกปุ่มมันก็ใหญ่กว่านั้นนะไม่เถียง แต่ไม่โดนแต่ไม่ลั่นไอ้ตรงตะกอว่าจะเล่นขนาดไหน มาได้เวลาเบคอนแดก ให้มอดไหม เหมือนก็ตาหมี ขอให้มอดไหม้หมด ไม่ให้ไหม้ เดิน แต่เป็นเดินแบบ เป็นเบอร์ที่ไม่มีที่ไหนเราจะเข้ามาก่อน เพราะมันอันตราย เรียบร้อยฮะ เบิร์นไปเบิร์นมาครับ รอเพื่อนไปตายก่อน เพื่อนไปตาย มันก็ดีตรงนี้ ดีเร็วนะ หนึ่งสอง ไม่ได้หนึ่ง ที่หนึ่งโอเค ที่หนึ่งเพื่อนยิงตาย ตอนนี้มีการยิงตรงนังกันในบ้านครับ เพื่อนกูก็เป็นเก็บ1คิว2คิว เราก็ไม่ได้พากอะไรกับมันหรอกแค่เราจริง เพราะเราก็ไม่ได้เก่งแนวนี้แบบแนวภาคอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะให้เล่นแบบเล่นๆเลยอ่ะอันเนี้ยถนัด กว่า ทัน ตาย โอ้โห เหตุการณ์มันช่างผ่านไปเร็วนะ เดี๋ยวเวลาเบิร์น เบิร์น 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 เกมให้ง่าย โดนดีๆอย่าโดนเยอะๆเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไม่เด็กเอา หลบหลบหลบอีกถ้ามันนะ อาจจะบังไปอาจจะไปบังลำโพง sniper เดี๋ยวกูเข้าไปไหน หลบหลบ thank you thank you thank you ไอ้เหี้ยที่ตายก่อนเฮ้ย โอ้ตอนนี้ก็ถือว่าคิวเยอะนะทำเป็นเล่น เนี่ยพอเราใช้เทคนิคเนี้ยรู้สึกง่ายไปหมดทุกอย่างเลย <laughs> จริง ดูดิยิงโดนได้ไง โอ้ยยิงตัวตัวโอเคยังพอได้สาเหตุ ไม่ก่อนไม่ต้องแบบจริงจังไงมั้ง ก็เราก็เจอแต่เลเวลหลักหน่วยหมดเลยนะ เกมก็ถือว่าดีมีดีมาตรฐานเลย นะที่จริงมันควรจะต้องแบบหลักเดียวต้องอยู่หลักเดียวหลักก็ต้องอยู่หลัก10 20อยู่20อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวภูมิจะใหญ่บางจอเนี่ย แต่ก็ต้องทนเลยนะทีนั้นเทคนิคเนี้ยต้องทนแหละ ก็จะมีบางครั้งที่มันไม่ติดอย่างเงี้ยอยู่ต่อเริ่มกินแล้วเห็นไหมเราพยายามทันแล้วมันไม่ติด มันเรามันจะมีอาการคือหัวร้อนเนี่ยเกมนั้นเนี่ย frame rate ค่อนข้างตก หลบกระสุนไม่ทันตาย คือมันเลยนะ frame rate ไม่ค่อยจะตกใช่ไหม ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า frame rate ตอนนี้เท่าไหร่ แต่ที่รู้เลยว่า น่าจะน้อย น้อยมากเลยเพราะเลิกไปเล่นไม่ได้เลย เนี่ยตอนนั้นถูกเกมแล้วนะ หนึ่งตัว สองตัว ตัว เนี่ยขนาดแบบ เกมก็ไม่ค่อยแนะนำมาแล้วไม่ได้แบบ ไม่ค่อยแบบ ไม่แบบว่าคิดเองนะใช่ไหม ไม่ได้การแบบไม่ได้มีประมวลผลอะไรเยอะแยะ เนี่ยไม่ได้ประมวลผลอะไรเยอะแยะแล้วไม่มีสไนโดนได้ไงไว้สักขนาดกูอยู่ใกล้ขนาดนั้นแล้วอะอ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่ไกลมันไปกู มันไม่มีโอกาสที่จะหลุด อย่างนี้ก็ ไอ้ ใช่ส่วนตัว ปวดเหมือนไส้ส่วนตัวกูเลย พูดตามตรงเลย เพราะฉะนั้นด้วยความหมั่นไส้ของกูล้วนๆเลย ที่ทำอย่างนั้น ด้วยความหมั่นไส้เนี่ย ที่ทำไมมันยิงไวนะ ไวไวไว แต่ว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ฆ่าไอ้เหี้ยนั้นให้ได้แล้วต้องไปเฝ้าตรงนั้นเลย เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่า snipe มันจะได้ส่วนไหน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเบลอแม่งอยู่ดีแต่เบลอแล้วก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า เวลามันเบลอมันก็จะแบบไอ้นั่นอยู่ดีแหละ เบลอก็ต้องเบลอหลายทีไม่ได้เบลอทีเดียวแล้วตาย กวนตีนเก่งอ่ะคนอย่างกูอ่ะ คนอย่างกูกวนตีนได้อ่ะหรืออะไรกวนตีนได้กวนตีนได้หนึ่งคิว สองคิว สามคิว สี่คิว วุ้ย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 หลบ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  หลบเสาหลบเสา ไอ้ตรงที่ sniper แม่งหลบอ่ะ อีเนี่ยขนาดประจันหน้ายังตายอ่ะอะไรวะ เฮ้ยขนาดกูแบบกดคิดว่ากดค้างนี่ดีแล้วนะเนี่ยแบบไม่แฟร์อ่ะได้ไงอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวทำไมมันตายเยอะจังทำไมมันตายเยอะจังวะตรงนู้นอ่ะ หนึ่งคิว โอ้ย มันลุมเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนแผน ใช้แผนใหญ่ แผนใหญ่ระดับ masterpiece ของกู RPD เลยมากูจะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อพวกมึงเล่นอย่างนี้กู อะไรอ่ะต้องหัวได้ไงวะ ข้องใจตรงเนี้ยอ่ะไอ้แบบ ก็ในนี้ไม่มีสิ่งผิดปกติแล้ว มึงตรงไหนไอ้สัส กูใช้ RPD แม่งเลย ไอ้สัสจะไม่ทนแล้ว กดค้างไว้ใจกูได้เลยครับตอนนี้ RPD แล้วกูจะไม่ทนละจะไม่ทนละ แล้วกูจะใช้สิ่งที่มันมีประโยชน์แล้วมา คิวไอ้เหี้ยเอ้ยขนาด มันทำไมชอบโดนยิงเดินยิงวะไม่เข้าใจเลยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย แม่งแบบชอบเดินยิงกันอะเป็นอะไรวะไม่ดีอ่ะ นี่ความบกพร่องส่วนตัวนะ เนี่ยเกมแม่งค้างแล้วก็จะพากูตายอีกเนี่ย
Enemy contact.
จะยิงมึงจะยิง มึงจะยิงใครแล้วกูยิง ดี ดีนะกูจะยิงใครแล้วกูก็ยิง ไม่รู้มันยังไงเนี่ยแล้วเดินวนกลับอะแล้วพอเกมมันจะเสร็จอะ frame rate มัน drop อะ ไอ้สัสได้เวลาทวงความตายของกูแล้ว ดี ดีนะมือกูไวอยู่อะ อย่างนี้ต้องเบลนเบิร์นแม่งเลยสัตว์เลยไปไหน ปล่อยไว้กู burn เอง เบลน เบลนให้มอดไหม burn ให้พัง burn ให้ไหม เบลนเบลน มา50 50 50ของกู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 เชื่อไปเกมของกูโอเคได้ โอ้ยโอ้ย เนี่ยคือเบลนอะแล้วมันเบิร์นหมดแล้วอะ เออ ไปเกมของกูของกู